Happy New Year
สวัสด
ช่องธันีวา
สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี
จ้ะ
อันนี้มึงถ่ายเนี่ย
ใช่แล้ว
อ๋ออ๋ออ่ะ
ถูกแล้วไงเราจะมาสวัสดีปีใหม่เกียก็กินนะคะ
อ๋อ อ่า
ก็จะมาสวัสดีปีใหม่ช่องธันวานะคะ กับรายการทำไม๊ธันนะคะ เราไม่ได้เป็นแขกรับเชิญหรอกแค่อยากจะมาบอกว่าดีใจนะคะ ที่เห็นว่ารายการทำไม๊ธันเนี่ยเติบโตมาจนถึงวันนี้นะคะ แล้วก็มียอด Subscribe ที่เยอะขึ้น
ใช่
คนดูก็เยอะมากขึ้นที่สำคัญนะคะ ก็มีคุณปาร์คนะคะ ที่เป็นเพื่อนสนิทของ นั่นแหละค่ะ partner นะคะ พระทันนะตอนนี้ยังเป็นพระอยู่นะคะ
ใช่ คือที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ย อยู่และอยู่ในงานบวชของพระทัน
ใช่ใช่ก็เป็นกำลังใจหนึ่งนะคะ ที่อยากให้รายการทำไม๊ธันนี่นะคะ ก็เหมือนผลิตแบบว่าคอนเทนต์ดีๆออกมานะคะและคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารเยอะๆ แล้วก็คนแบบมา subscribe เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นกว่านี้นะคะ ด้วยเออนั่นแหละค่ะ
อืมอืม
สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน
บายบาย